สวัสดีครับ มาพบกันในบทเรียนที่สองนะครับ ใน episode ที่สองนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการติดตั้งนะครับ โปรแกรม Bookworm นะครับ ใน episode ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการค้นหาการดาวน์โหลดนะครับ การเลือกชนิดนะครับ การเลือกชนิดของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้โปรแกรมที่ตรงกับระบบการใช้งานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่
This piece Pura one of Pura.
ดาวน์โหลดนะครับ
Items view list. Dot cache not selected one of.
ครั้งที่แล้วผมดาวน์โหลดมาไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดกันนะครับ กด
D. Desktop four of seventeen. D. Documents five D. Download six of seventeen.
นะครับ Enter เข้าไปครับ
Items view list. Today grouping. Selected. Bookworm two thousand twenty-two point one of five by sixty-four setup dot x list item focus selected one of one.
ตรงนี้นะครับเราได้ Bookworm นะครับ Bookworm
Bookworm two thousand twenty-two point one of five.
อ่า Bookworm เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น stable version นะครับ ก็ในส่วนของอาที่เป็นตัว beta ตัวที่ทดลองก็ใครที่อยากทดลองก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ใน GitHub นะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันมันต้องให้แก้ปัญหาอยู่ตลอดนะครับ ก็ดาวน์โหลดตัว stable นะครับ ไปใช้งานกันนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราดาวน์โหลดได้เรียบร้อยแล้ว enter เข้าไปเลยนะครับ ในการตั้ง
Window dialog. Unknown Windows Defender Smart Screen window. Windows protected your P C grouping. Windows protected your P C. Microsoft Defender Smart Screen prevented an unrecognized app from starting. Running this app might put your P C at risk. More info. Windows protected your P C. Microsoft Defender Smart Screen prevented an unrecognized app from starting. Running this app might put your P C at risk. Link more info out of grouping button button don't run.
นะครับ พอเรา enter นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างตรงนี้นะครับ ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ โดยปกตินะครับ ตอนนี้ระบบ Windows เขาก็จะป้องกันแอปที่ไม่ได้สายนะครับ ที่ยังไม่ได้สายไม่ได้รับรองความปลอดภัย มันก็จะขึ้นมาเตือนแบบนี้นะครับว่าโปรแกรมนี้ไม่ไม่ปลอดภัย ไม่มีความปลอดภัยต่อการใช้งานนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันปลอดภัยนะครับ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้สายเข้าระบบของ Microsoft แค่นั้นเองนะครับ มันก็เลยขึ้นมาเตือนให้ผู้ใช้นะครับได้ตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรันกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะแท็บลงมาครับ
Windows protected your P C grouping more info link.
นะครับ ให้แท็บลงมาที่ more info แล้วก็ enter ไปครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้แท็บลงมาครับนะครับ ก็จะไม่อ่านไม่เป็นไรนะครับ แท็บลงมาอีกครั้งครับ
Run anyway button. Windows protected your P C. Microsoft Defender Smart Screen prevented an unrecognized app from starting. Running this app might put your P C at risk.
นะครับ จะได้ยินคำว่า run anyway นะครับ ตอนนี้
Run anyway button focused Windows.
นะครับ run anyway นะครับ ก็ enter เลยนะครับ run anyway button ตัวนี้นะครับ enter ไปเลย
Downloads unavailable. Items view installer language dialog. Please select a language. Combo box English collapsed.
ตรงนี้นะครับ install language นะครับ ก็ให้เลือกภาษาที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ ก็ปกติก็เป็นอังกฤษนะครับ เราน่าจะไม่มีภาษาไทยให้เลือก เดี๋ยวผมดูก่อน
Espanol, France, Portugal, Bulgar, Bulgar, Portugal, France, Espanol, English.
นะครับ ไม่มีภาษาไทยให้เลือกนะครับ ก็แนะนำให้เลือกอังกฤษนะครับ ภาษาอื่นอ่านไม่ออกนะครับ ก็พออ่าเราปกติมันจะเลือกที่อังกฤษอยู่แล้วนะครับ เราแท็บลงมาได้เลย
OK button.
นะครับ เสร็จแล้วโอเคนะครับ เลือกที่โอ เค enter ไปครับ
Bookworm setup dialog null. Cancel button. Next greater button Alt plus N. Cancel next greater button Alt plus N.
ตัวนี้นะครับ
Bookworm setup dialog null soft install system V three point zero eight. Welcome to Bookworm setup. Setup will guide you through the installation of Bookworm. It is recommended that you close all other applications before starting setup. This will make it possible to update relevant system files without having to reboot your computer. Click next to continue. Next greater button Alt plus N. Cancel button. Graphic. Graphic. Null.
นะครับ มันก็จะแนะนำนะครับว่าต่อไปนะจะเป็นการติดตั้งนะครับ เขาแนะนำให้ปิดโปรแกรมนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมออกไปนะครับ เพราะว่าบางทีการติดตั้งอาจจะอัปเดตโปรแกรมอัปเดตส่วนเสริมบางส่วนเสริม ซึ่งอาจจะทำให้ระบบรีสตาร์ทได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ในกรณีที่ใครเปิด Microsoft Word เปิดอะไรอยู่ก็เซฟเรียบร้อยแล้วก็ปิดออกไปให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะได้ไม่ต้องพลาดนะครับ ไม่ต้องพลาดไม่ได้สูญเสียข้อมูลที่เราทำไว้นะครับ โอเค เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ปิดทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ แท็บมาที่
Cancel button. Next greater button Alt plus N.
Next เลยนะครับ หรือ Alternate N นะครับ Enter ไปครับ
Unavailable. Property page. If you accept the terms of the agreement, select the first option below. You must accept the agreement to install Bookworm. Click next to continue. Press page down to see the rest of the agreement. Edit read only multi-line. Copyright C. twenty twenty-one. Blind Pandas Team.
ตรงนี้นะครับก็จะเป็น License Agreement นะครับ ก็เราก็จะต้องยอมรับนะครับ ยอมรับเงื่อนไขการติดตั้ง ถ้าเราไม่ยอมรับมันก็จะไม่ให้ติดตั้งนะครับ เราแท็บลงมา
I accept the terms of the license agreement. Radio button not checked Alt plus A.
I accept uh, agreement นะครับ มัน not check อยู่นะครับ แท็บลงมาแล้วก็กด space bar ให้มันเช็ค หรือว่า alternate A ก็ได้นะครับ
Space. Pressed. Checked.
นะครับ พอโอเคนะครับ เรา accept เรียบร้อย แท็บลงมาเลยครับ
Less back button Alt next greater button Alt plus N.
นะครับ แล้วก็แท็บมาที่ next แล้วก็ enter นะครับ หรือ alternate N เลยก็ได้ครับ
Property page space required. two hundred ninety-one point three megabytes setup will install Bookworm in the
นะครับ พื้นที่ที่มันต้องการก็คือ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เมกะไบต์นะครับ ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้มันก็จะเป็นรายละเอียดเฉยๆนะครับ แท็บลงมาเลยครับ
Browse button less back button next greater button Alt plus N.
นะครับ ตัวพื้นที่ที่ตั้งก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ เลือกค่าเริ่มต้นนะครับ ที่เขา ตั้งค่ามาให้นะครับ เราจะติดตั้งตำแหน่งนี้เลยนะครับ แท็บมาที่
Next greater button focused alt plus.
Next นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ หรือ Alternate N ครับ
Install. Property page. Select the start menu folder in which you would like to create the program shortcuts. You can also enter an
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกให้เลือก Start Menu พวก อะไรต่างๆ
List A B B Y Y five.
นะ
Do not create shortcut. Less back button alt. Property page. Less back install button alt.
เราก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ เพราะว่าให้มันตั้งมาให้เหมาะสมแล้วนะครับ เราเลือกเอาตามค่าเริ่มต้นที่เขาตั้งค่ามาเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วแท็บมาที่
Install button focused alt.
Install เลยนะครับ
Install button focused alt plus I.
นะครับ หรือ Alternate I ก็ได้นะครับ
Next greater. Unavailable.
ก็จะทำการติดตั้งให้เรา
Property page completing Bookworm setup. Bookworm has been installed on your computer. Click finish to close setup. Run Bookworm checkbox checked alt plus R.
ตรงนี้นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้ Finish นะครับ แล้วก็ตรงที่
Run Bookworm checkbox focus checked alt plus R.
Run Bookworm นะครับ มันโฟกัสอยู่นะครับ เช็คนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็ติ๊กตัวนี้ออกนะครับ แต่ว่าผมก็จะให้มันเปิดเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครอยากให้เปิดไว้ก็ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็แท็บมาที่
H T T P S slash slash jet bookworm dot com.
ตอ นนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเป็นเว็บไซต์นะครับ
Finish button alt plus F.
แล้วก็แท็บมาที่ Finish นะครับ Enter ไป
Downloads. Items view list. Today grouping expanded. Bookworm two thousand twenty-two point one of Bookworm File Associations dialog. This dialog will help you to set up file associations. Associating files with Bookworm means that when you click on a file in Windows Explorer, it will be opened in Bookworm by default. Associate all button. Use Bookworm to open all supported document formats.
ตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่านะครับ การอ่านการใช้งานไฟล์ของเรานะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ มันอธิบายบอกว่าตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าไฟล์ที่เราจัดเก็บไว้ใน Explorer นะครับ หรือว่า Windows Explorer ของเราเนี่ย ถ้าเราเลือกติ๊กถูกชนิดไฟล์นั้นๆนะครับ เวลาที่เรา ดับเบิลคลิกหรือเรา Enter เนี่ย มันจะใช้ตัวโปรแกรม Bookworm เปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ
Associate files of type Kindle ebook button. Associate files with dot A Z W three extension so that
อันนี้เป็น Kindle นะครับ Kindle eBook นะครับ
Associate files of type comic book archive button. Associate files with dot C B Z extension so they always open in Bookworm.
ซี บี ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสืออีกชนิดหนึ่งนะครับ
Associate files of type Word document button. Associate files with dot docs extension so they always open in Bookworm.
Word Document นะครับ
Associate files of type electronic publication, E P U B, button associate files with .E P U B extension so they always open in Bookworm.
อันนี้เป็น E P U B นะครับ
Associate files of type fiction book, F B two, button associate files with .F B two extension so they always open in Bookworm.
เอฟ พี ทู นะครับ ก็เป็นอีกชนิดหนังสืออีกชนิดหนึ่งนะครับ
Associate files of type fiction book, F B two, button associate files with .F B two dot zip extension so they always open in Bookworm.
เอฟ บี ทู ดอท ซิป นะครับ
Associate files of type fiction book, F B two, button associate files with .F B C extension so they always open in Bookworm.
เอฟ บี ซี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้
Associate files of type H T M L document button associate files with .H T M extension so they always open in Bookworm.
อันนี้เป็นพวก .htm นะครับ .html นะครับ ที่เป็นเอกสารนะครับ
Associate files of type H T M L document button associate files with .H T M L extension so they always open in Bookworm.
อันนี้เป็น .html นะครับ
Associate files of type markdown file button associate files with .M D extension so they always open in Bookworm.
Markdown file นะครับ .mdf นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัว Bookworm เปิดได้ด้วยนะครับ
Associate files of type Kindle ebook button associate files with .mobi extension so they always open in Bookworm.
ตัวนี้ก็จะเป็น Kindle ที่ใช้กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ
Associate files of type open document presentation button associate files with .O D P extension so they always open in Bookworm.
โอ ดี พี เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกในลักษณะของการเป็นเอกสารอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นในรูปแบบของ Presentation นะครับ
Associate files of type open document text button associate files with .O D T extension so they always open in Bookworm.
โอ ดี ที นะครับ ก็จะเป็นพวกเป็นเอกสาร เอกสารอีกชนิดหนึ่งนะครับ
Associate files of type X P S document button associate files with .docx extension so they always open in Bookworm.
เอ็กซ์ พี เอส Document นะครับ เพราะอันนี้ก็จะเป็นเอกสารเหมือนกันนะครับ
Associate files of type portable document, P D F, button associate files with .P D F extension so they always open in Bookworm.
อันนี้ก็จะเป็นพวก พี ดี เอฟ Document นะครับ พอ พี ดี เอฟ เราก็สามารถที่จะเปิดอ่าน พี ดี เอฟ ได้ด้วยนะครับ
Associate files of type PowerPoint presentation button associate files with .P P T X extension so they always open in Bookworm.
อัน นี้ก็จะเป็น PowerPoint ครับ
Associate files of type plain text file button associate files with .T X T extension.
อันนี้เป็น plain text เป็น ที เอ็กซ์ ที นะครับ
Associate files of type H T M L document button associate files with .X H T M L extension.
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดอท เอช ที เอ็ม แอล นะครับ
Associate files of type X P S document button associate files with .X P S extension so they always open in Bookworm.
เอ็กซ์ พี เอส Document นะครับ
Dissociate all supported file types button remove previously associated file types.
นะครับก็ถ้าให้มันอยากถ้าพวกเราอยากให้มันรองรับไฟล์ไหนนะครับ ให้เราแท็บไปแล้วก็กด Space Bar ตัวนามสกุลนั้นนะครับ บางคนอาจจะมีโปรแกรมเปิดอยู่แล้วอย่าง Word Microsoft Word อย่าง PowerPoint ก็เป็น Microsoft PowerPoint อย่าง พี ดี เอฟ ก็จะเป็น Acrobat อะไรต่างๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะครับ
Associate files of type X P. Dissociate all supported file types button remove previously associated file types.
ตัวนี้นะครับมันจะเป็น Accessible อ่า
All. Dissociate.
Dissociate นะครับ
All. Supported. File. Types. Remove.
นะครับ ตัวนี้ผมไปเลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าผมให้มันรองรับตัวทุกทุก file type เลยนะครับ แต่พอพอไปเลือกเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการยกเลิกนะครับ ในยกยกเลิกการ support นะครับ เวลาเราจะเปิดเราก็ต้องไปเปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดเองนะครับ เปิดใช้ไฟล์ที่เราต้องการที่จะอ่านเองนะครับ ก็ผมก็จะปิดออกไปนะครับ ของใครที่ associate all นะครับ มันมัน
Associate dissociate all supported close button alt plus associate associate files of type Kindle ebook button associate files of type comic book archive button associate files with dot C B Z extend associate files of type Kindle ebook button so associate all button use Bookworm to open all supported document formats.
นะครับ ให้เลือกที่ accessible อ่า access อ่าเอาใหม่นะครับ
Top as all associate.
associate นะครับ associate all นะครับ ก็คือให้เลือก associate all ตัวนี้นะครับ มันก็จะรองรับทุกไฟล์นะครับที่พูดมาเมื่อกี้นะครับ enter ไป
Success dialog all supported file types have been set to open by default in Bookworm. OK button.
นะครับ มันก็จะบอกว่าแต่ละชนิดของทุกไฟล์ที่พูดมาเมื่อกี้นะครับ ได้ถูกปรับใช้กับตัว Bookworm เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โอเคไป enter ไปเลยนะครับ
Bookworm. Press C T R L plus O to open a document edit read only multi-line blank.
นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มอ่านหนังสือได้แล้วนะครับ โอเคครับ ลองไปติดตั้งแล้วก็ปรับใช้งานกันดูนะครับ แล้วใน episode หน้านะครับ ในบทเรียนหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งาน การตั้งค่าการปรับใช้ให้เข้ากับลักษณะของการอ่านหนังสือของเรานะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ